คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไปขุดคุยอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
หนุ่มสงขลาเขามาขอความเป็นธรรมคุณผู้ชมฮะเขาเล่นแอปหาคู่แหละ
อา
อ่าเล่นแอปหาคู่แล้วสุดท้ายก็มีการนัดแนะปัดนัดแนะกันไปมีเพศสัมพันธ์กัน
ครับ
คนที่นัดแนะด้วยเป็นทหารยศนายพล
อืม
ทีนี้การนัดแนะกันอ่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปแต่พฤติกรรมก็คือเขาบอกเขารับไม่ได้หนึ่งโดนทารุณร่างกายเพราะเจอซาดิสสองบังคับให้เขาเสพยาด้วยและที่สำคัญมีอะไรกันเสร็จสับปั๊บพูดจาดูหมิ่นเขาต่างๆนานาโยนเงินให้ สองพัน บอกมันทำร้ายจิตใจกันเกินไปอ่ะลองฟังเสียงเขาดูครับ
เป็นอะไร ก็ไออะ เป็นอะไรเป็นน้ำแข็งใช่ไหมถ้าภาษาของเขาก็เรียกว่าไอ ผมเล่นไม่เป็นอะไอ ก็เดี๋ยวผมฉีดให้ไง ผมไม่กล้าเสี่ยง ไม่นิดเดียวหรอกผม แบบไปนะ แต่พี่เล่นก็เล่น ก็ผมเล่นแล้วไง
ขออนุญาตเซ็นเซอร์อย่างแรง
ใช่
อนุญาตเซ็นเซอร์อย่างแรงเพราะว่าต้นฉบับจริงๆคือมันยิ่งกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นหลักฐานบางส่วนนายทหารยศนายพลนะครับ
ครับ
ชวนหนุ่มสงขลา เขาอธิบายเลยฮะ เสพไอซ์ ด้วยการฉีดเข้าเส้น
อืม ครับ
เขานัดเจอกันก็คือแชทหากันทางแอปหาคู่ฮะถูกอกถูกใจกันก็เลยนัดแนะกันไปแถวโรงแรมที่สะเดาจังหวัดสงขลา ก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีการบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชมฮะผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกที่ไปนะคุณผู้ชมไม่คิดว่า
ครับ
ทหารนายนี้นะมีตำแหน่งใหญ่โตนะคิดว่าเป็นข้าราชการทั่วไป
อืม
ก็มีการนัดเจอกันฮะถูกคอกันเอาตรงปกไหมนัดเจอกันพอไปถึงห้องฮะพูดคุยกันตามปกติแล้วก็มีการอาบน้ำกัน
ครับ
อ่ะอาบน้ำกันเสร็จสับปั๊บนายพล คุณผู้ชมฮะชวนเสพยาไอซ์ แต่ว่าน้องเขาปฏิเสธนะครับคุณผู้ชมและระหว่างนั้นมันหนักกว่านั้นเขาบอกระหว่างมีเพศสัมพันธ์กันนายพลเนี่ยโอ้โหเอาเอาทุกอย่างออกมาเลยอุปกรณ์ทุกอย่างพวก
อืม
sex toy อ่ะ
อืม
เป็นเซ็กแบบซาดิสโซ่แส้กุญแจมือ
นี่ไง ดูสภาพสิ
แล้วดูสภาพตามตัวเขาคุณผู้ชมฮะเจอโซ่แส้กุญแจมือเคี่ยนตีกัดกระชากจนเป็นแผลตามร่างกายเต็มไปหมดเลยเขาบอกตอนนั้นน่ะเขาก็ต้องทน เพราะว่าเขากลัวไง
ครับ
ก็ต้องทนฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเสร็จเสร็จสับทุกอย่างแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะมาดูตามร่างกายโอ้โหบาดแผลผมเต็มไปหมดเลยอะพี่ทำไมทำกับผมแบบนี้
อืม
ผมเจ็บไปหมดเลย นายพลขู่ว่าหากนำมันมีคลิปหรือมีภาพหลุดไปทางโซเชียลนะ เจอดีแน่
เรียบร้อย หลุดมาแล้ว
เรียบร้อยหลุดมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าน้องเนี่ยมาร้องสื่อและจะฟ้องดำเนินคดีเนื่องจากว่าไม่พอใจที่นายมนนายพลท่านนี้นอกจากทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจแล้วนะครับโยนเงินให้ สองพัน เลย
อืม
จบจบกันไปจบจบแล้วก็แยกย้ายกันไป เขาบอกทำแบบนี้ไม่ได้ครับเขาเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจแถมข่มขู่เขาอีกเขาก็เลยตัดสินใจเอาภาพทั้งหมดมาร้องขอความเป็นธรรมอยากให้หน่วยงานต้นสังกัดเอาผิดกับทหารนายพลคนนี้เพราะเขาเชื่อว่า
ก็โยนเงินให้เราสองพัน บอกเออเอาไปสองพันพี่ให้แค่นี้จบจบไปซะอะไรประมาณนี้
เขาไม่น่าจะเป็นเหยื่อคนแรกน่าจะโดนมามากกว่านี้แล้วครับ
ครับ
ซึ่งตัวผมเองก็ก็โยนเงินให้เราสองพันบอกเออเอาไปสองพันพี่ให้แค่นี้จบจบไปซะอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ถามว่าอยากได้เงินไหมก็ไม่ได้อยากได้นะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่น่ามา โดนทุบโดนตีมันเหมือนว่า จ่ายเงินแค่สองพันแล้วเราตีใครก็ได้อย่างนั้นมันมันไม่โอเคอะครับผมไปเห็นป้ายกระเป๋าไงป้ายกระเป๋าเป็นชื่อว่าเอ๊ะเป็นชื่อคนมีสีมีศักดิ์อย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมก็กลัวอันตรายว่าเอ้ยขัดขืนเขาตอนนี้เราไม่รู้ว่าลูกน้องเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่ากลัวจะได้รับอันตราย ผมก็เลยบอก
ผู้เสียหายนะครับมอบหมายให้ทนายเนี่ยเดินทางเอาผิดกับนายพลนะครับเขาเข้าไปตรวจสภาพร่างกาย พบรอยเขียวช้ำตามร่างกาย
อันนี้คือทนายนะ อันนี้คือทนายเมื่อกี้นะ
จ้านี่คือทนายนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรง เลือดไหลไม่หยุด
อืม นี่เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลฮะคุณหมอต้องเร่งผ่าตัดเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ห้ามเลือดเหรอ
แสดงว่าโดนไปเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
อืม
ก็ทนายยืนยันว่าแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ผู้ก่อเหตุเป็นถึงทหารยศสูงควรจะต้องรับผิดชอบเยียวยาผู้เสียหายหากผู้เสียหายรักษาตัวเรียบร้อยแล้วจะเข้าไปพบกับตำรวจดำเนินคดีนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะพอบอกว่าเป็นทหารยศนายพลกองทัพบกเมื่อวานไม่ได้แถลงนะแต่ออกเป็นเอกสารมาชี้แจงนะครับบอกว่า
ครับ อืม อา
เป็นเหตุการณ์ส่วนบุคคลแต่ในฐานะหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงได้เข้าไปตรวจสอบแล้วเป็นทหารจริงๆนะครับ
อืม
ตอนนี้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในระดับกองทัพบกมีคำสั่งให้ทนามีคำสั่งให้ทหารคนนี้มาช่วยราชการในส่วนกลางก่อนหากพบว่ามีความผิดจริงจะพิจารณาความผิดทางวินัยต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ก็ ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ทีนี้เมื่อวานนี้กองทัพบกก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการเสพยา
ครับ เออ
เพราะว่าตามประวัติแล้วนายทหารท่านนี้เนี่ย สังกัดอยู่โรงพยาบาลด้วยนะ
อืม
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ทางกองทัพไม่ได้ชี้แจงเรื่องของทหารเสพไอซ์
ครับ
ว่ามีความผิดไหมอะไรยังไงแต่หลังเกิดเหตุ นายทหารท่านนี้มีการทักแชท ไปคุยกับน้องผู้เสียหายนะ
อืม ครับ
ทำไมทำกับพี่แบบนี้
อา
อ่าทำไมทำกับพี่แบบนี้
กินในที่ลับ
เออ
อะไรอย่างงี้เปล่า ขายในที่แจ้งเปล่า แต่ทีนี้ต้องมาดูนะครับว่า
ครับ
พอจริง ๆ มันเหมือนกับเป็นความสมัครใจกันตั้งแต่ต้น
นั่นน่ะสิ
แต่พอไปเจอแล้วก็ไปเจอเรื่องของการทำซาดิสม์แบบเนี้ย มันจะตีเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายได้หรือไม่
เอาจะต้องไปพิจารณาตามข้อกฎหมายนะคุณผู้ชมนะ
ถูกไหม ต้องดูพฤติการกันด้วยคุณผู้ชมครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้